เอาบานี้ผู้ขาหมอลำบรรจงมาตยาลักษณ์สิมาลำเป็นคติธรรมให้พี่ให้น้องเฮาฟังจักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่บรรจงมาตยารักษ์จ้ะสายากะนามสกุลของพ่อให้มาแต่เมื่อเกิดจ้ะ มาตยารักษ์จ้ะ คุณสมบัตินี่มันก็ต้องเรียนกลอนลำให้เก่งนะบ่แม่นสิขึ้นมาห้องแต่เพลงอย่างเดียวก็บ่ได้สมมุติว่าเราไปลำงานกฐินเราก็ต้องเว้าเรื่องบุญกฐินให้เขาเจ้าฟังด้วยสมัยตะกี้ต้องโอละน้อเป็นซะก่อนคือเป็นยกแรกของหมอลำเลยโอละน้อ แต่ทุกวันนี้เขาโอไม่เป็นนะเขาร้องเพลงเลย <laughs> ถ้าเป็นหมอลำเขาก็ต้องเว้าในประเพณีว่าการทำบุญว่าทำบุญหาผู้ตายจังซี่สิได้รับบ่ประวัติพระพุทธเจ้าของเฮาเกิดมาจังใดเป็นจังใดจังซี่นะไล่ให้คนฟังเขาเจ้าก็เข้าใจคือว่ามีนิทานของพระเวสสันดรคุรุนางอัวผาแดงนางไอจังซี่นะเฮาต้องมีครบวงจรน่ะนะหมอลำนะงานศพต้องลำว่าตายไปแล้วเป็นหยังจังเอาเสือกผูกคอเอาปอผูกศอกหามผีไปก็บ่ให้รอดคือถ้าเกิดจังซี่ก็มันมีเกิดไฟโลกเกิดไฟถ้ำนะเกิดไฟถ้ำเพิ่นว่าเกิดขึ้นมา7มื้อเป็นน้ำมัน7วันเป็นก้อนเลือดได้1เดือนจังเสียดเวียนใส่เวียนขวาสมัยรุ่นปู่รุ่นย่านี่เพิ่นสิลำพระเวสสันดรก็เอาตั้งแต่สมัยเพิ่นลงมาเกิดพุ่นนะไผแก่กันใดก็แสดงว่าเก่งนะสมัยตะกี้นิทานก็ต้องแก้กันนั่นนะไผบ่เก่งก็จ้างผู้ใหม่มาใส่ผู้เก่งจังซี่นะความรู้ความตลกโปกฮาให้มันประกอบกันนั่นนะว่าแม่นสิมีแต่ความรู้ล้ำแต่ความรู้ไปเลยบ่ได้เฮียได้หานั่นก็เป็นไปบ่ได้อีกสมัยก่อนยากหลาย ซุมื้อนี้เขากองมาตีใส่ให้มันเป็นจังหวะให้มันคึกคืนขึ้นไปกว่าเก่านะมันก็เลยเป็น ฮึกเหิมกว่าเก่าบาด คนฟังก็ฮึกเหิมขึ้นบาดอยากเต้นอยากฟ้อนเต้นไปเต้นมาบ่ตีกันบัด <laughs> สมัยแต่ก่อนบ่ตีกัน ฟังหมอลำก็นั่งฟังเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ผู้มักเขาก็มักคือว่ามันก็สนุกนะจ๊ะสนุกคืนเข่งดีแต่หังข้อเสียนี่คือการแสดงเนี่ยมันเล่นเลยเถิดนะแบบว่ามันเลยเถิดมันเฮ็ดให้เด็กน้อยซุมื้อนี่บ่อยู่นำประเพณีนะคันฟ้อนธรรมดาม่วนซื่นโฮแซวกันจังซี่ก็ใครอยู่เด็กน้อยเกิดได้4ปี5ปีคือว่าไปเต้นนำรถแห่จังซี่ก็เด้าแดดเด้าลมเด้าดินเด้าดอนไปนั่นนำบางคนก็แสดงว่าแม่นสิเฮ็ดกันอยู่เทิงหาดแต่แม่เป็นคนโบราณเนาะ <laughs> แต่ยุคใหม่เขาเจ้าสิว่าดีก็แม่นอยู่ตัวนั้นเนาะก็บ่เถียงเขาเจ้าพวกเฮามันเป็นคนเฒ่าคนแก่เนาะเบิ่งแล้วมันก็บ่งามตานั่นนะแม่ก็บ่อยาก เห็นแนวนี้นะ <laughs>
หมอแคนเอ้ยเฒ่ามาแล้วอย่าไปนอนเกื้อกุนดอกบ่ตื่นมื่นตาให้หูจักปาหน้าดอกศีลห้าศีลแปดอย่าไปนอนตากแดดจนสัววันตาย
ทุกวันนี้แม่ก็ลำซิ่งแต่ซิ่งแบบซิ่งประยุกต์ แบบคตินะ ก็ม่วนคือกันก็ฟ้อนได้คือกันนะแต่มันเป็นกลอนคตินั่นนะยุคซุมื้อนี้คันเฮาไปลำเทิงเวทีจังซี่หน้าฮ้านจังซี่ คนฟังนี่ผัดบ่ค่อยสนใจกับคติโบราณปานใดนะ คันเฮาไปเว้าคติโบราณเนี่ยเขาว่าฮ้องเพลงฮ้องเพลงเต้ยเต้ยเต้ย มันก็เลยเฮ็ดให้หมอลำผู้สิไปแสดงน่ะมัน ก็เลยพ่วงไปนำกันนะ เสียดายหลายนะ อยากให้ลูกหลานสืบสานไว้คือว่าบ่มีหลายก็ให้มีน้อยไว้ก็ยังสิให้ดีกว่าให้มันหายไปเลยเนาะเสียดายความ คติโบราณของเฮานะ อยากให้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของแต่พ่อแต่แม่เฮาไว้นะให้เขารู้ว่าอันนี้สมควรบ่ในชีวิตของเฮาอันนั้นสมควรบ่หรือว่าอันนี้เป็นตาธรรมบ่อันนั้นเป็น ตาธรรมบ่จังซี่นะให้รู้ดีรู้ชั่วนั่นนะก็อยากให้ลูกหลานยึดถือ ม่วนแบบโบราณโบราณเฮาไว้นะ
บ่เป็นหยังการร้องการลำระว่าหลายหัวจิตหัวใจผู้ฟังลำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ